ทำสวัสดีนะท่านผู้ชม จะมาทำ obby อันนี้กันนะครับผม obby ความผิดพลาดนี้เอง แล้วพวกเราจะมาด้วยกันเลยนะ มา อันนี้อันดับหนึ่งไม่ต้องใช้ล็อกนะครับ เดินไปเฉยๆเลย มันก็ปีนได้เอง อันที่สองล็อกและกด อันที่สามล็อกเปิด กดปิดล็อกและแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แบบบันไดข้างๆ เพื่อนไม่ได้ใช้ล็อกเขาเนี่ย <laughs> เพื่อนมันง่ายมาก อันนี้แบบอันบันไดแบบสามอัน เพื่อนมันง่ายมากเลยครับ อันนี้บันไดแบบติดด้วยกัน ไม่มีที่ว่าง เคเลอร์คลิป โดดปุ๊บ ไม่ต้องกระโดด โอ้ย 15เท่าเลยเหรอ ว้า มีบาง โอเค โอเคพอดีพอดี มา โอเคเพื่อนมัน <laughs> แดงคลิป มาเดี๋ยวสอนแดงคลิปให้ หนึ่งกดอันนี้ขึ้นมา สองพิมพ์คำว่า ทับ e ไม่เว้นนะ สามเว้น สี่ D A N C และ E และ 2 แล้วมันก็คำบายแล้ว อึ๊บ เอาแบบนี้ แต่ว่ามันไม่เข้าป้อง ตาที่ 16ทำแบบนี้ และ เอาทำไมถึงตกอะทำแบบนี้ แล้วนี่ มันกระโดด โอเค อันนี้กระโดดเหลือ นี่ก็ได้เนี่ย แบบทาโร่เนี่ย แต่ว่ามันจะช้านิดหน่อย เปลี่ยนเพลงแล้วเบิดอ๋อ ยังไม่เปลี่ยน อันนี้ layer คลิป มันง่ายมากเลยเนี่ย แค่ปีนบันไดให้มันสุดและเดินไปเรื่อยๆแล้วกระโดดแบบนี้ อันนี้หกเท่าที่พวกเรากระโดดไม่ได้ก็คือ เอาอ๋อทำไมถึงอีกทีนึงมันหล่นนะ มามามาอึบให้ได้นะ โอเค อึบ เอ้า มันต้องไม่ล็อก หรือว่าล็อกก็ได้ อันนี้เราเอาแบบล็อก จังเว็บ โอ๊ย มันต้องกระโดดด้วย โอเค โอเค ง่ายมาก อันนี้2เท่าที่พวกเราจะกระโดดข้าม โอ้โห อันนี้มันง่ายมากเลยครับ คลิปแบบนี้ บุ๊บ อันนี้2เท่าที่พวกเราจะปีนขึ้นไป นี่ Killer Clip บวก jump หรือว่า Killer Clip to jump โอเค เพื่อนไม่น่าสนเลยนะ เพราะว่าเพื่อนไม่รู้ว่ามันทำยังไง มันป้องกันนี้เพื่อบอกว่า แล้วใครจะผ่านได้เรา โอ้ย หัวติด หัวติด อึ๊บ อันนี้แดงคลิปทู โอเค พี่เหมือนกี้นี้นะ โอเค ที่ทำได้แล้วแดงคลิป อุ๊บ อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้เราทำได้3เท่า อึ๊บ ไปเร็วที่ อุ๊บ อันนี้วอลครับข้างๆ ก็คือแบบวอลครับข้างๆอ่ะ ก็เดินไปข้างๆแล้วไปอ่ะ แล้วทำวอลครับไปด้วย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอีกแล้วปึ๊ดปึ๊ดทำไม่ถึงอะโลวอลครับข้างบนอ่ะ มันไม่มี มันมีแต่ข้างล่าง โอเค อันต่อไป อ๋อ ดูครับทุกคน วอลครับแบบ1V ว่ามันยากกว่านี้ เย้ 2.5 เท่าที่จะกระโดดได้ โอ้โห มันไกลโอ้อย่างยาก อีกกี้มันโดนพื้นแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ผ่าน โอเค double เมื่อกี้นี้เราทำเกือบทำได้นะ ขยับเท่านี้ใช่ไหมอุ้ย นิดหน่อย เอาบอกว่านิดหน่อย ทุกคนนึกว่ามันไม่นิดหน่อยหรอกต้องข้ามแล้ว เสร็จ มา อันนี้ไม่ต้องใช้กระโดดเลยนะ เพราะว่านี่มันไม่มีกระโดดครับเราจะต้องใช้วอลครับข้างๆได้ ฮิฮิว้าวทำได้แล้ว อันนี้ V3 ที่เป็นบันไดกั้น อันนี้มัน2คูณ2อะเนี่ย อันนี้เราคงทำไม่ได้หรอก เขาบอกว่าต้องกระโดดแบบนี้ และกระโดดไปตรงนู้นอะเนี่ย ฮัลโหลข้าม วอลครับ เย้โยนริม โยนริม โยนริมผ่านไปแล้ว โอเค 4.5 13 เท่าลองจัมไม่ได้หรอก ก็คือยาวจัมใครที่ไม่ได้เรียนห้อง EP นี่เสียใจมากเลยนะ เพราะว่านี่มันมีแต่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเรียนห้อง EP โอ้เย่อันนี้ต้องทำแบบนี้นะ เอียงเท่านี้ และกระโดด โอเค 48 พวกเราทำบันไดแบบนี้ ลงไปนิดหน่อย ขึ้นแบบนี้ และกระโดด หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ เฮ้เฮ้โอ้โห ด่านที่ 49 มัน possible มากเลย ไปไม่ได้ โอ้ ถึงด่านที่ 50 แล้ว บ๊ายบายนะทุกคน